อัปเดตโครงการธนาคารประชาชน กู้เงินกับออมสิน 50,000 บาทสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ โดยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตัวนี้ สามารถจะใช้กู้เงินกับออมสินได้ และก็ผ่อนได้นาน 5 ปี โดยการคิดอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.75% ต่อเดือน ซึ่งในรายละเอียดก็จะมีการปรับปรุงใหม่ ดังต่อไปนี้ สินเชื่อโครงการธนาคารประชาชนสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น โดยออมสินเองก็ทำการปล่อยกู้ให้รายละ 50,000 บาท โดยจะมีคุณสมบัติของผู้กู้ที่ตั้งเอาไว้ ก็คือจะต้องเป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ โดยจะต้องมีสัญชาติไทย อายุตั้งแต่ 20 ปีขึ้นไป ทั้งนี้ทั้งนั้นรวมอายุของผู้กู้ กับระยะเวลาที่ให้ชำระกู้ ซึ่งสูงสุดที่ตั้งไว้อยู่ที่ 5 ปี รวมแล้วก็จะต้องไม่เกินอายุ 70 ปี ฉะนั้นก็จะขอคนที่มีการมีงานทำมีการประกอบอาชีพ ถึงแม้ว่ารายได้อาจจะมากหรือน้อยก็ไม่ได้เกี่ยวอะไร ขอแค่มีความสามารถในการชำระคืนได้ และที่สำคัญก็ขอให้มีที่อยู่ที่กินที่แน่นอนชัดเจน และก็ติดต่อได้ด้วย ออมสินเองก็มีการตั้งเพดานวงเงินการให้กู้ไว้สูงสุดคนละ 50,000 บาท ในส่วนนี้ก็จะคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 0.75 ต่อเดือนเท่านั้น และก็ไม่ได้เสียค่าธรรมเนียมใดๆในการใช้บริการสินเชื่อ และคุณสามารถจะผ่อนได้ คือทำได้ตั้งแต่ 3 ปี สูงสุดที่ 5 ปี โดยในส่วนนี้ก็จะใช้บรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม หรือว่าบสย.เป็นหลักประกันเงินกู้ด้วย ฉะนั้นในระดับของบสย.มาช่วยค้ำจะทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้รับการอนุมัติสูงขึ้นด้วย ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือใครที่เข้าเงื่อนไข รวมไปทั้งใครที่ต้องการเงิน คุณสามารถจะเตรียมเอกสารข้อมูลไว้ เริ่มที่สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน เตรียมภาพหน้าจอผลการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ หาเอกสารแสดงรายได้ในการประกอบอาชีพ สมุดเงินฝาก เอกสารรายรับรายจ่ายก็ได้ถ้ามี รวมไปทั้งเอกสารที่เป็นหลักฐานสำคัญของที่มาของรายได้ในอาชีพที่คุณทำอยู่ และก็เตรียมรูปถ่ายสถานที่ประกอบอาชีพมาด้วย คุณนำเอกสารทั้งหมดไปที่ธนาคารออมสินทุกสาขาที่อยู่ใกล้บ้าน หรือจะสอบถามก่อนก็ได้ โดยการที่โทรไปที่ GSB Call Center หมายเลข 1115